อืมลุงก็จองไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะ เนี่ยฮะก็ แฟนเพลง ชาวเพชรบุรีเริ่มมาจองโต๊ะอี้กันแล้วนะครับ ตัวละห้าสิบบาทนะครับ เพื่อชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวเนาะ นี่ครับจองเก้าอี้กันแล้วนะฮะ แฟนเพลงมาจองเก้าอี้กันแล้วนะฮะ นี่ฮะมาจองอยู่ตรงนี้นะครับ โต๊ะอี้ประมาณพันกว่าตัว นะครับจองแล้วเอาไปเรียกที่นั่งได้เลยตรงโน้นนะครับหน้าเวทีเนาะ อ่าก็จองเผื่อกันได้นะ โอ้เสียงเอกทิศครับทุกคนคุยไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ เพราะว่าดนตรีท่วมแล้ว คุณวาลีสวัสดีคุณสมัยนะครับ พี่วาลี เอาเอาเอานี่ครับทุกคนครับ โต๊ะอี้ห้าสิบบาทเนาะ ก็ชมฟรีนะฮะเสียค่าเก้าอี้ห้าสิบบาทนู่นนะครับวัดอยู่ข้างโน้นเนาะ อันนี้เป็นลานกิจกรรมของวัด โอ้เสียงจอหนัง ก็ดังลั่นเหมือนกัน <laughs> โอ้เปิดกระหึ่มเหมือนกันนะ วันนี้นอกจากเสียงเพลงน้องต้นข้าวอาจจะมีเสียงจอหนังนะครับเปิดท่วมอยู่นะฮะ ทีแรกก็กังวลใจเรื่องที่จอดอยู่ ตอนนี้ไม่ต้องกังวลใจแล้วนะครับ นี่ นี่ครับแฟนเพลงก็มาแต่หัวค่ำเลยนะ โอ้มีแต่ผู้ทรงคุณวุฒินะฮะสวนะฮะ มีแต่สว นะครับมาจองมา ซื้อตั๋วโอ้มาซื้อโต๊ะอี้เช่าเก้าอี้นะครับในการชมคอนเสิร์ตวันนี้ เห็นแล้วสุดยอดเลย พี่ทาวิลองนะครับ คุณสมัยกินอะไรหรือยังนะฮะ ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วผมต้องกินข้าวแล้ว โอ้ลมพัดเย็นสบายครับวันนี้ วัดดอนมะขามช้างโอ้โหสุดยอดเลย เนี่ยคุณลุงกำลังไปจองเก้าอี้นะฮะ เอาบรรยากาศหน้างานกับช่องมานาสตอรี่นะครับฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเข้าไปกดที่เพจ ชอบเพลงลูกทุ่ง วี สอง ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับแอดมานาครับผมสวัสดีครับผม โอ้โหสุดยอดอลังการครับทุกคนครับบรรยากาศเวลานี้ เวทีเป็นฟอร์ลำวงสอหาดสวรรค์เนาะวันนี้ backing track ที่นี่นะ น้องขึ้นสองทุ่มนะฮะตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ชาวเพชรบุรีก็เริ่มมาจับจองพื้นที่กันแล้วจับจองเก้าอี้กันแล้ว วันนี้ประชันสามเวที แล้วก็จอหนังหนึ่งจอ หนังกลางแปลง เออ เฉพาะจอหนังนี่ก็หูอื้อแล้วฮะดังไกลมาก พ่อโต้งสวัสดีครับพ่อโต้งเก้าอี้เท่าไหร่ห้าสิบบาทครับผมคุณออน ห้าสิบบาทนะ นี่ฮะคุณยายก็ จองนั่งตรงนี้นะฮะ นี่ฮะผู้ทรงคุณวุฒิสว
นี่ช่องนี้ก็ได้แม่ นะผมยกให้ เนี่ย ไหม
ตรงนี้เด้ตรงนี้
ไม่งั้นไม่งั้นก็ข้างนั้นถ้าแม่
ตรงทางนี้
ตรงตรงไหน ตรงนี้ไหม
อ่ะนี่บรรยากาศงานนะครับทุกคน พ่อพ่อแม่แม่ชาวเพชรบุรีมาจับจองพื้นที่กันแล้วเนาะ อย่างที่เห็นนะครับ ใครนะฮะ ใช่ครับพ่อนุชครับ
ใช่ ว่าดูจนจำได้แล้วอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้อยู่กรุงเทพติดธุระไม่ได้ไปนะครับ อืมแต่พระนุชนะฮะ เอาบรรยากาศหน้างานครับ บรรยากาศหน้างานตอนนี้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลง น้องต้นข้าวมา จับจองเก้าอี้กันแล้วนะ เลยไปนิดก็ถึงเอาหนุนลมเย็นมาละ ลมเย็นมาละ
ลำไยนะเรานั่งดี คนก็มาปื้อไปยืนบัง
นู่นจอหนังอยู่นู่นเปิดดังลั่นเลยตอนนี้ คุยอะไรก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> สัมภาษณ์ใครก็ไม่ได้ เสียงท่วม ดูบรรยากาศไปก่อน เออ คืนนี้น้องร้องดนตรีสดไหมครับอ่าดนตรีอ่าเปิดครับดนตรี backing track ครับผม อ่านี่ครับบรรยากาศหน้างานบรรยากาศหน้าเวทียามเย็นที่วัด ดอนมะขามช้างครับ กับช่องมานาสตอรี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ